สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 18 สิงหาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 18 สิงหาคมครับ เลข 5 ตัวออก 47861 47861 เลข 3 ตัวบนออก 861 861 เลข 2 ตัวบนออก 61 61 เลข 2 ตัวล่างออก 58 58 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 18 สิงหาคมครับ เลข 5 ตัวออก 47861 47861 เลข 3 ตัวบนออก 861 861 เลข 2 ตัวบนออก 61 61 เลข 2 ตัวล่างออก 58 58 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 18 สิงหาคมครับ เลข 5 ตัวออก 47861 47861 เลข 3 ตัวบนออก 861 861 เลข 2 ตัวบนออก 61